ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ
Cherprang TV
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นของที่เฌอปรางอยากได้นะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์แต่ว่าเซอร์ไพรส์น้องเฌอปรางนะมันเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะไปแกะกันเลยเดี๋ยวไปเรียกน้องเฌอปรางออกมาก่อน ไปกันเลย เฌอปราง
ปากไม่เรียก
เฌอปราง
ปากไม่เรียก
เฌอปราง เฮ้ยแม่มีกล่องอะไรมาให้ นี่กล่องอะไรอ่ะ อู้มันหนักนะ เฌอปรางมันหนักนะลูกยกไหวเหรอ
ไปแกะกัน
โอเค
ไปแกะไปให้พ่อแกะให้ป่าไปแกะกันเลย
เนี่ยลองเปิดดิ
อาเฌอปรางแกะเลย
นี่
นี่ให้น้องแกะเองให้น้องเฌอปรางแกะเองเลยนะคะเนี่ย
เปิด มีอะไร
อ๋อมันเป็นทราย
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ป่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูเดี๋ยวให้พ่อเป่าลมก่อนนะเพื่อนๆ
อะไรเนี่ย
<laughs> กระบะทราย ของเด็กนั่นไงให้เฌอปรางสูบเลยน่ะดูที่สูบดิโอ้ยมันจะสูบเข้าไหมเนี่ย ไปเอาที่สูบเรามาก่อนปะ เฌอปรางจะเอาอันนี้สูบเหรอคะเฌอปราง เฌอปราง ฮะ อันนี้จะสูบเข้าไหม ฮะ อะไร
นี่
เสร็จแล้วกระบะ เอาเขาจะเอาทรายเทเธอมาเดินเข้า เฌอปรางมาเดินเข้าเฉย นี่เททรายแล้วว้าวทรายสีม่วงสวยจังเลย ป้านเป็นไหมคะ
พี่ปัง
จะทำยิ้มได้ของถูกใจ มีอะไรบ้างไหนแม่ดู
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรแม่ลูก
ปังนี่อะไร
อ๋อที่ตัก อะไรอ่ะ
อะไร เครื่องบิน
ฮะ ไหนมีเครื่องบินเหรอ
ไหนลองตักทรายใส่มันต้องใส่อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยไหนพ่อลองทำดูสิ
ลองทำกันดูสิ
อย่างนี้เหรอ พ่อลงอย่างเงี้ย
ไหนอ่ะเขาลงสิเขาลง
เฮ้ย
ว้า
แล้วหล่นก่อน
ไหน
เอาใหม่เอาใหม่
จะสอนลูกทำหกซะงั้น
อย่างนี้ไง
ไหนโชว์หน่อย เคาะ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 
แทนแทนแทนเป็นอะไร
โอ้ยปู
โอ้
ปูจะปัง จะปังทำเป็นไหมคะ เป็นไหมลูก เป็นอ่ะลองอ่ะลองลองลอง
แล้วปลาก็มาเคาะตรงนี้นะ
ลองเลย
ใส่เต็ม
ชอบ กับเครื่องบิน
กดอย่างนี้ กดอย่างนี้แล้วก็ปัดอันนี้นี่ปัดอันนี้นี่ดู
อ๋อ ให้พ่อสอนให้พ่อสอน ปาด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 
ปัดปัดปัดแล้วเขี่ยตรงนี้ออกแล้วก็วางคว่ำลงปั๊บ
เล่นกันไปเล่นกันไป
นี่เครื่องบินแต่นี่มันปีกขาดไปนิดนึงเนี่ย
ไหน ทำให้แน่นทำให้แน่นทำให้แน่น
เห็นเครื่องบินไหม เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เป็นปลา
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ปราสาท
นี่ ว้าวมีปราสาทด้วยเหรอว้าวอ้าวปั๊มกัน ปั๊มไป นี่มาแกะให้เพื่อนๆดูแล้วนะ อ่ะจะไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
นี่อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ที่ตัดสายที่ปาดเขาเรียกว่าที่ปาด
ปังใส่เรือไหมปังทำเรือไหม
ที่ปาด
นี่ไงทำพ่อทำดาวเห็นไหม
นี่พ่อทำไว้เยอะแยะเลย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่อะไร
รถไฟ
คุณปูมาพ่อทำรถไฟดีกว่ามา
รถไฟปูน
ให้พ่อทำรถไฟ
มาให้พ่อลูกเขาเล่นกันไป
เอ้า
ไอ้ตัวเนี้ย
อะไร อะไรตัวไหน
ปูมันตายแล้ว
ปู
ไหน
ไหนปูพ่อยังไม่เห็นปูเลย นี่ปูนี่ปู
ปู
ปูเออ
เอา ก็จะปางบอกว่าปูมันตายแล้ว ปูมันเสียชีวิตแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเฌอปราง นี่ก็เสริมพัฒนาการของเด็กๆได้นะคะ
พีระมิดมันก็ต้องมาคู่ปราสาท
เพื่อนๆดูมันแตกนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เพื่อนๆดูมันแตกนะ ติดมือไหมลูก
ไม่ติด
ไม่ติดค่ะ ทันจะปังแม่หนูเจออะไรเนี่ยโอ้อะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะไหนดูสิ โอ้โหอุปกรณ์การเล่นทราย อุปกรณ์การเล่นทรายมีอะไรบ้างนายเฌอปรางทำอะไร หั่น มีดไหนดูสิไหนดูมีดสิ ชุน อันนี้เป็นมีดนี่เพื่อนๆดู มีดโว้ยแต่มันเป็นมีดพลาสติกนะคะ
นี่ต่ำ
ไหน โอ้เอาไว้ตำสากเหรอ โอ้โหตำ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 
ต่ำ
ส้มตำ โอ้โหอันนี้ล่ะ โอ้ตำอีกแล้วใช่ที่ไหนแล้วเขาเอาไว้หั่นอย่างนี้ เหมือนในคลิปไงที่เราดูน่ะเดี๋ยวแม่เอาแย่งแม่อีกแล้ว นี่เอาหั่นสิหั่นสิ ชอบนั่นไงใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำอันใหญ่ๆกันดีกว่าเนาะ
โอเค
มาเดี๋ยวเราเก็บของตรงนี้ออกก่อนแล้วเราจะหั่นค่ะ มาเฌอปางนี่หลังจากไปเอามีดมาแล้วนี่ไหนเฌอปางโชว์มีดให้เพื่อนๆดูก่อนไหนไหนมีดคะไหนคะว้าวเป็นมีดพลาสติกใช่ไหมลูกนี่แทนแทนแทนฟ้าบเรามีของเซอร์ไพรส์นี่เดี๋ยวจะให้เฌอปางหั่นไข่นะเอา1 2 3ไปดูกันเลยเฮ้ยชึบมีอะไรหั่นให้เพื่อนๆดูสิเฮ้ยมีลูกบอลเฮ้ยเอาหั่นอีกหั่นอีกหั่นอีกอันนี้มีอะไร ไหน
หาไม่เจอ
ไหนอ่ะเจอไหมอ่ะหยิบให้เพื่อนๆดูด้วยมีอะไรอ่ะ
หาไม่เจอ
เจอไหมลูก เจอไหม
อะไรมันคืออะไร
อะไรอะ
บอด
ฮะ
ฮะ
คิดบอด
อ๋อมันคือสเก็ตบอร์ดนี่ไง
ไหน ว้าวสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดจิ๋วเอ้า
อันนั้นอะไรอ่ะ
หั่นอะไรอะ
อันนี้
อุ้ยอะไรอะลูกไหนหยิบให้เพื่อนๆดูหน่อย
ลุก
มันคืออะไรนะ
ลมลุก
ตุ๊กตาล้มลุกอ๋อ
เออ
ตุ๊กตาล้มลุกไหนขอดูหน่อยอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเด้งเด้งได้ใช่ไหมลูก
อาหารอันนี้
ลองดู
ไหนเอาลองดูซิไหนลองดูซิไหนลองดูซิเดี๋ยวเฌอปรางจะทำให้เพื่อนๆดูนะ ไหน เออจริงๆด้วยเป็นตุ๊กตาล้มลุกนั่น อ๋อมันเด้งขึ้นเองใช่ไหมลูก เฌอปรางนอนเล่งเลยโอ้ตุ๊กตาล้มลุกโอ้ ว้าวได้ตุ๊กตาล้มลุกด้วยไหนดูอีกสิหั่นอันไหนคะต่อไปอันไหน ไข่โอ้ไข่ครึ่งซีกอะไรอะ อะไรอะไหนดูสิ
อะไร
ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
อะไรโรเม
สไปเดอร์แมนตัวสีดำนี่เพื่อนๆดูสไปเดอร์แมนต่อไปหั่นอีก อู้อันนี้อะไรอะหยิบมาดูสิลูก อะไรคะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จิ๋วจิ๋วมาก
โอเค
ต่อไปหั่นอีก อะไรเนี่ยโอ้โห <laughs> นอนหั่นเลยเหรอ นอนหั่นเลยเนี่ยอะไรอะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ว้าวได้หุ่นยนต์อะไรอีกไหนดูสิ ไหนดูสิเฌอปรางนอนหั่นเลยนะเพื่อนๆดู อะไรอะ
พี่น้อง
ว้ายผีน้อยว้ายผีน้อยอย่าไปใกล้ผีน้อยนะผีน้อยหลอกป่ะลูก ผีน้อยหลอกไหม ไม่หลอกไม่หลอกโอ้ผีน้อยไหนขอดูผีน้อยหน่อยน่ารักจังเลย ว้าวผีน้อยค่ะว้ายเอ้ยนี่อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะหั่นอีกเจออะไรอีกน่ะ อะไรอะ อะไรลูก ไหนโดเรมอนเฌอปรางลุกได้ไหมอะ
ไม่ได้
ไม่ได้มันนอนหั่นเลย เอาหั่นไปจะหมดแล้ว จะหมดแล้วอันนี้อะไร เฮ้ยอะไรคะ
รถ
ไหนรถเอารถหงายท้องหยิบมา ไม่หยิบด้วย ตั้งใจลุ้นมากว่ามันมีอะไร เนี่ยเอามารวมกันสิ มีผีน้อยตะแววตะแววอะไรอันนั้นอะไรคะ เฮ้ยเต่านินจา <laughs> จะต้องมีเต่า นินจาแต่อันนี้เป็นเต่านินจาเลยนะ ว้าวหมดยัง หมดแล้วจริงเหรอไหน หมดแล้วจริงๆด้วยมีเต่านินจาด้วยเพื่อนๆดู นี่เต่านินจา โอ้ เต่านินจาผีน้อยอะไรอีกนะไหนขอดูหน่อย โดเรมอนนี่โดเรมอนอ่ะกระจุกกระจาอ่ะกระจุกกระจาสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดให้เต่านินจาขึ้นได้ไหมนี่มันต้องให้สไปเดอร์แมนขึ้นนี่ได้สไปเดอร์แมนด้วยนี่
ถ้าบางอย่างนี้ไม่เป็นเลย
เฌอปรางยังเล่นไม่เป็นเลยนี่เราจะต้องเอาสไปเดอร์แมนมาใส่สเก็ตบอร์ดนะเพื่อนๆดู นี่เพื่อนๆดูนะนี่
บาย
เอาสไปเดอร์แมนใส่สเก็ตบอร์ดเลยอุ้ยใส่ไม่ได้พ่อใส่ให้หน่อยสิ นี่ให้สไปเดอร์แมนเล่นสเก็ตบอร์ดบนทรายหิมะเลยนี่ จู จู โอ้โหเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วนี่ อันนี้เฌอปรางกำลังจะทำไข่อีก ทำไข่อีกนะทำไข่เพิ่ม ทำไปเลย เฌอปรางแล้วนี่กองอะไรมันกองใหญ่มากเลยเนี่ยมีอะไรเปล่าเดี๋ยวดูสิ
อ้าวทำไมไปให้เป็นอย่างนี้
<laughs> เอ้าทำไมไข่เป็นอย่างนี้ไข่แตก <laughs> เฌอปราง เฌอปราง อันนี้มันมีอะไรอ่ะกองใหญ่มากเลยเฌอปรางได้หั่นดูยัง หั่นดูแล้วมีอะไรคะ หั่นดูใหม่ซิมีอะไรเนี่ยในกองนี้มีอะไร ลองหั่นดูให้ใหม่หน่อย มีอะไรอ่ะอุ๊ยมีอะไรแข็งแข็ง ฮะไหนทำหน้าอ๋อ มีอะไรอ่ะ มีอะไรแข็งแข็ง มีอะไรคะ โอ้ยช่วยเบบีหน่อยเบบีติดทรายเฌอปรางช่วยเบบีออกมา เวเวเวน้องติดทรายใช่ไหม ช่วยน้องออกมาหน่อย โอ้เฌอปรางช่วยเบบีออกมาแล้วนี่ช่วยน้องออกมาแล้วน้องร้องไหมลูก น้องร้องไห้ร้องยังไงอ่ะ อ๋อน้องไม่ร้องน้องไม่ร้องเฌอปรางช่วยน้องออกมาแล้วนี่ไหนดูซิเบบีไม่ร้องแล้วนี่ช่วยน้องออกมาแล้ว
ไป
สำหรับคลิปนี้นะคะเรามาทำไข่ในทรายเนาะคลิปนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะคะให้เฌอปรางไปเล่นทรายมหัศจรรย์ก่อนนะคะเนาะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปเล่นทรายก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกค่ะ
เอาเพลงไทยด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะ โอ้เอาบ๊ายบายเฌอปราง เฌอปรางบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ตรงนี้ค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ